ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน OverTopup นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ อยู่ในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้จะมาเรียกว่า ลองวิเคราะห์ปืนใหม่แล้วกันนะครับผมจะเรียกว่าเจ้า เอ็ม เค ไนน์ เอ็ม เค เก้า แล้วกันนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันอ่านว่าอะไรว่าอ่านว่าอ่าเบรนหรือเบรนเบรนเบรนอะไรสักอย่างอ่ะอ่าคือถ้าใครอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ หรือใครที่ไปลองมาแล้วว่าเอ้ยแม่งจี๊ดขนาดไหนแต่ผมให้เลยเลยว่า ผมว่าแม่งเป็นปืนที่เล่นง่ายกว่า Hogger เว้ยเนี่ยคำพูดผมเลยแม่งผมว่าแม่งเล่นง่ายกว่า Hogger นะสำหรับผมนะถ้าที่ลองไปจับยังไม่ได้ลงแรงนะครับถ้าที่ลองไปจับนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่า หนึ่งจุดที่ผมให้มันดีกว่า Hogger ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมันมีอะไรบ้างหรือมันมีจุดด้อยจุดอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะ นะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครหาร้านเติมเกมนะครับเติมกับร้าน OverTopup นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะไม่ได้มีแค่เกม Call of Duty นะครับมีอ่าพวก Valorant อะไรต่างๆมากมายหลายเกมให้เลือกเติมกันเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะ มาเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในตัวเกมก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็มีเอาเจ้า เอ็ม สิบสาม กลับมาขายนะครับก็คือ เอ็ม สิบสาม Domini อ่า Morning Star เนาะเป็น เอ็ม สิบสาม ที่ skin ที่สวยนะครับ ทุกคนน่าจะหมายตาหมายปองไอ้เจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ที่ผมบอกครับอ่าผมเหลือแค่ช่องเดียวเนาะเดี๋ยวต้องรออาทิตย์หน้านะครับ ผมเหลือแค่ช่องเดียวก็จะได้ เค เอ็น สี่สี่ เจ้ากระบอกนี้แล้วนะเริ่มกันเลยนะครับ เจ้าตัวปืนนะครับหรือเรียกว่าเจ้า เอ็ม เค เก้า เนี่ยเป็นตระกูลอ่าปืนอ่า เป็นปืนกลหนักนะครับอ่า แอล เอ็ม จี นั่นเองเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ที่ผมติดใจอย่างหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งนะครับมันค่อนข้าง มันค่อนข้างนะครับลั่นไวกว่า Hogger ครับมาดู stat Hogger นะครับ Hogger นะครับ damage สามสิบเอ็ดนะครับ แต่ค่อนข้างจะแม่นยำความแม่นยำเนี่ยจะสู้ Hogger ไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่ามีผลต่อในระยะไกลจริงๆหรือเปล่าแต่เท่าเท่าที่ลองระยะยี่สิบเมตรสามสิบเมตรเนี่ยถ้าถามผมผมว่านิ่งแล้ว Hogger ไหมผมว่า ความนิ่งความคุมปืนการคุมปืนเนี่ย Hogger จะทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ เรียกว่าระยะเนี่ยของเจ้าตัวปืนเนี่ยมันเซตของแต่งที่ผมใช้นะมันค่อนข้างที่จะใช้ของแต่งค่อนข้างมหาศาลครับ ที่จะทำให้ปืนใหม่เนี่ยไอ้เจ้า เอ็ม เค ไนน์ เนี่ยมันเก่ง พอๆกับ Hogger นะมันใช้ของแต่งเยอะไปนะครับ Hogger เนี่ยคุณถ้าคุณจะเล่นนะครับคุณฟังผมดีๆเนาะมันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสำหรับ Hogger เนาะเพราะว่า เรียกว่าอย่างไงอะ Hogger มันแต่งให้เอาซูมไวเอาคล่องตัวครับ มันไม่จำเป็นต้องเอ่อเอาพวก อนุรันนี้มาหักล้างกันบ้างนะครับ ก็ ไม่จำเป็นนะครับ เรียกว่าใช้แค่ความคล่องตัวบวกให้มันหลักๆเลยก็คือทำให้มันซูมไวขึ้นเท่านั้นครับ ให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นนิดนึงเวลาถือเจ้าตัวปืนแบบไอ้ปืนอ้วนๆของมันนะเนาะแล้วก็เวลาสไลด์ยิงเวลาแบบอะไรให้ delay มันน้อยลงนิดนึงนะครับ Hogger แต่งง่ายครับ เน้นแค่คล่องตัวนะครับ ระยะ damage ความนิ่งความแรงมันมากับตัวปืนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Hogger สองหกเนาะอันนี้พูดในแบบคร่าวๆ ถ้าที่เราแบบคนที่เขาเล่นกันประจำหรือมือใหม่ที่เคยไปจับ Hogger มาแล้ว แล้วก็ลองไปสาดมาแล้วในลงใน rank น่าจะรู้กันดีนะครับว่า Hogger แม่งแบบ ดีกรีมันระดับไหนนะครับสำหรับเจ้าปืน Hogger เนาะแต่เจ้าปืนตัวใหม่เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ชอบตรงที่ว่าหนึ่งเลยมันลั่นไวกว่า Hogger สี่หน่วยครับใช่ครับจำไม่ผิดมันลั่นไวกว่า Hogger สี่หน่วย damage เนี่ยพอๆกันนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมต้องใช้ของแต่งเพิ่มระยะ damage ชิ้นใหญ่ของมันเลย ซึ่งข้อเสียก็มหาศาลมากๆนะครับถึงจะทำให้มันยิงในระยะ ยี่สิบ เมตรขึ้นไปแล้ว สี่ นัดตายนะครับเพราะปืนนี้ถ้าใส่แค่ลำกล้องเล็กบวกระยะ damage ยี่สิบ เนี่ย ไอ้ลำกล้องเล็กเจ้าตัวนี้ของมันนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะ ถ้าใช้เป็นลำกล้องเล็กตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะมันจะยิง ยี่สิบ เมตรเนี่ยมันจะไม่ตายแค่ระยะ ยี่สิบ เมตรนะเกินกว่านี้ไม่ต้องพูดถึงครับมีดีดไปถึงหกนัดตายแน่นอนซึ่งเป็นอะไรที่แย่นะครับ แอล เอ็ม จี เป็นปืนที่เด่นในเรื่องความแรงระยะไกลเนาะมันไม่ควรจะแบบยิงไกลกากนะครับเอาจริงนะครับแล้วก็ข้อเด่นที่ผมไปดูมาเลยนะครับ มันมีเจ้าแม็กที่ลบแค่สี่สิบนัดครับผมก็คือเจ้าแม็กตัวนี้ลบสี่สิบนัดแล้วมันได้ซูมไว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลา reload เนี่ย reload ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ delay วิ่งยิงเนี่ยดีขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มนะเว้ย ก็คือ meta หลักๆอ่ะสมมุติถ้าคุณเอาไปเทียบกับพวกเกา ห้าจุดห้าหก ที่เป็น เอ อาร์ ที่ยิงไกลโกงๆนะครับคลิกซิกห้าสิบนัดเกา ห้าจุดห้าหก ห้าสิบ นัดแช่ยาวๆอยู่แล้วนะครับเอาจริง แอล เอ็ม จี ถ้าถามผมผมว่ายิงแช่ได้ร้อยนัดไหมถ้าเอาในสถานการณ์จริงอ่ะเราคงไม่ยืนแบบเป็นร้อยนัดหรอกครับถ้ายืนร้อยนัดมันก็เหมือนเป็นเป้านิ่งๆอะเนาะเราก็ยิงแป๊บๆได้ตัวสองตัวเราก็ต้อง reposition เปลี่ยนที่แล้วถูกไหมครับ การที่มีของแต่งตัวเนี้ยมันถึงทำให้ปืนเจ้าตัวเนี้ยเก่ง ที่จะแบบพอๆหรือเทียบเคียงกับ Hogger ได้เลยนะครับของแต่งชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ แต่อย่างที่บอกครับหนึ่งเลยแรงดีดแม่งมหาศาลเว้ยแรงดีดมหาศาลไม่พอ ผมรู้สึกว่าของแต่งแต่ละชิ้นของมันที่ผมใส่เข้าไปมันจะมีคำว่าทำให้ตัวกระตุก ทำให้อาการกระตุกของตัวเราเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับของแต่งเซตนี้ที่ผมใช้เนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยผมมองว่าเยอะเนาะสำหรับเอ่อพวกของแต่ง Hogger เนี่ยก็จะมีที่ลดการทำให้กระตุกแย่ลงเนี่ยก็จะมีแค่ชิ้นเดียวคือไม่ติดแผ่นท้ายใช่ไหมครับนอกนั้นก็แรงดีดความแม่นยำอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ Hogger มันมีอะไรทดแทนเยอะเนาะก็คือมันแต่งง่ายนั่นแหละแต่ปืนเนี่ยคุณต้องหาของแต่งที่เข้ามือนิดนึงนะครับ แล้วก็เรียกว่าอย่างที่บอกครับผมใส่ลำกล้องเล็กตัวนี้นะครับยิง ยี่สิบ เมตร ห้า นัดตายเนาะไม่ใช่ สี่ นัดตายนะครับ damage สิบนัดสิบ เมตร สิบห้า เมตรเนี่ยนัดละ สามสิบ เป็นอะไรที่ดีมาก สามสิบ ตั้งแต่ปลายนิ้วนะครับไม่ว่าจะนิ้วมือนิ้วเท้าหรือยิงขายิงไข่ ยิงตูดยิงดากอะไรก็ ต้องบอกว่า สามสิบครับนัดละ สามสิบ เลขสวยนิ่งๆเลยแล้วก็ลั่นไวด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่า เอ่อถ้าถ้าเป็นผมนะเดี๋ยวผมขอเทียบ Holger แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่ Holger ดิ Chopper Chopper ลั่น เจ็ดสิบห้า เท่ากันนะครับถ้าเอาไปเล่นในระยะใกล้ระยะกลางเน้นสแปมผมแนะนำ Chopper มากกว่าปืนนี้นะครับเน้นระยะใกล้ระยะกลางยิงง่ายๆแบบไม่ต้องขึ้น scope นะครับแล้วของแต่ง Chopper ก็แต่งง่ายด้วยนะเอาจริงแต่งง่ายนะครับ แล้วก็ Holger ก็แต่งง่ายนะครับมันถึงเป็น meta เนาะเจ้าสองอ่าสองกระบอกนี้ถ้าเล่นจริงๆผมมองว่าค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ โอ พี ในระดับหนึ่งแล้วสำหรับ Holger Chopper เนาะปืนสองอันนี้เนาะ แล้วเจ้า เอ็ม เค ไนน์ เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสเทียบได้ไหมผมมองเลยว่ามีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยลั่นเจ็ดสิบห้า damage แรงนะครับแต่หลักๆเลยคือคุณต้องใส่ damage เรียกว่าระยะ damage เพิ่มไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าไม่อยากใส่ลำกล้องใหญ่ก็ต้องใส่เป็น ลำกล้องเล็กนะครับเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไปบวกเป็น monolithic นะครับ ก็คืออ๋อไอ้เหี้ยผิดก็บอก ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆนะก็คือลำกล้องใหญ่ของเจ้าเอ่อ เอ็ม เค ไนน์ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไป เสริมเป็น monolithic อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ สี่สิบห้า แต่ผมมองว่ามันกินเกินไปครับถึงมันจะช่วยให้เก็บเสียงเนี่ยแต่ผมมองว่าถ้าเรามาเอาช่องนี้ออกนะครับเราไปใส่อ่า disable เนี่ย disable ควรต้องใส่นะครับถ้ากระบอกไหน ไม่ใส่ disable นะครับผมมองว่าเล่นปืน เอ อาร์ ดีกว่าครับพวก Meta พวกเกา ห้าจุดห้าหก คลิกซิกเนี่ยไปเล่นนั้นดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าที่ แอล เอ็ม จี มันยังอยู่ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะมันกระสุนเยอะอย่างเดียวเนาะเพราะว่า เอ อาร์ บางอันก็ ห้าสิบหกสิบ นัดแล้วอะ มันอยู่ได้เพราะ perk disable ครับใช่ครับผมฟังไม่ผิดครับมันยังอยู่ได้ยังอยู่ยงคงกระพันได้เพราะ perk เจ้าตัวนี้เท่านั้นนะครับถ้าคุณมีปืน เอส เอ็ม จี อยากจะเล่นถ้าคุณไม่ใส่ perk ตัวนี้คุณพลาดมากๆนะครับก็บอกเลยเนาะ แนะนำนะครับ อย่างที่บอกครับของแต่งที่แนะนำและขาดไม่ได้เลยถ้าคุณจะเล่นใน rank แล้วได้ประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆหนึ่ง magazine เจ้าตัวนี้ครับแม็กหกสิบนัดเพียงพอแล้วในการเล่น rank ใน ขณะนี้เนาะเพราะว่าเราชนกับ ห้าจุดห้าหก คลิกซิกไคโลชิวๆสบายๆนะครับเอาง่ายคือร้อยนัดนะครับถ้าเราไม่สแปมจนบ้าคลั่งเอาแบบยืนยิงแบบ คนกดยิงหลักก่อนที่กระสุนจะหมดอ่ะมันแบบมันไม่จำเป็นต้องร้อยนัดก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับใส่ของแต่งชิ้นนี้ไปข้อดีมันได้เยอะกว่าข้อเสียมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาใส่แม็กตัวนี้มันไม่ลดแรงดีดแนวนอนเป็นอะไรดีนะครับ แล้วก็แรงดีดแนวตั้งปืนนี้ไม่ได้คุมยากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังยากกว่า Holger ถ้าคุณเล่น Holger บ่อยๆแล้วยิงไกลแบบคมๆแบบจบคมๆนิ่งๆ clean ๆอะไรเงี้ยถ้ามาเล่นนี้อาจจะมีแบบ การยิงอาจจะสั่นๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ของแต่งถ้าอยากยิงไกลนะครับ ถ้าเอาไปเล่นระยะไกลนะครับ แบบว่า อพอบุกได้นะครับ พอเล่นแบบโถมได้อะไรได้เล่นระยะไกลเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ลำกล้องใหญ่เจ้าตัวนี้นะครับ หนึ่งเลยมันใช้แค่หนึ่งช่อง แต่ได้ระยะ damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงข้อเสียมันจะเยอะแต่มันหักล้างกับ magazine แล้วก็ไม่ติดพันท้าย มันสามารถหักล้างกันเรียบร้อยแล้วได้เป็นข้อดีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของของแต่งอย่างนี้ก็คือไม่เก็บเสียงนะครับ แต่ไม่มีผลหรอกถ้าเล่นในโหมดที่เขายึดจุดยิงแบบ ยาวๆตุ้มตับตุ้มตามเต็มจุดแบบเสียงปืนแทบไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะเอาจริงก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเก็บเสียงแต่ผมบอกเลยว่ามีไว้ก็ดีนะครับเนาะสำหรับเก็บเสียงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้เก็บเสียงจริงให้ใส่เป็นลำกล้องเล็กนะครับลำกล้องเพิ่มระยะ damage อันเล็กอันนี้เนาะแล้วก็ไปบวกเป็นกับพวกอ๋อเจ้า monolithic ก็ได้นะครับได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ผมมองว่าข้อเสียอาจจะน้อยกว่าด้วยเนาะได้ สี่สิบห้า ข้อเสียน้อยกว่านะครับข้อเสียน้อยกว่าใส่อันใหญ่ก็จริงแต่ผมมองว่าถ้าเราลดช่องได้แล้วเราไปใส่ scope เพิ่มเราไปใส่ disable นะครับมันคุ้มกว่าเนาะแล้วถ้าในอนาคตมี skin legendary นะครับคุณถอด scope ไปใช้แล้วก็มันจะว่างหนึ่งช่องใช่ไหมไปใส่เป็น mono แล้วก็ลำกล้องเล็ก clean ครับปืนนี้จะเป็นปืนที่ perfect นะครับของแต่งเซตนี้ที่ผมบอกเนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะโคตรดีนะครับยิงง่ายซูมไวมากๆนะครับผมไปลองมาแล้วซูมโคตรไวนะครับถามว่าลองใน rank หรือยังยังนะครับแต่ลองยิงมาแล้วถ้าเปรียบเทียบเนี่ยผมมองว่า Hogger ยังมีจุดเด่นในระยะไกลอยู่พอสมควร Hogger นะครับแต่ว่า Chopper ถามว่ากินปืนนี้ได้ไหมกินได้นะครับแต่ต้องเปิด scope ก่อนอย่างที่บอกครับมันต้องเล็งได้ก่อนนะครับถ้าปืนนี้เปิด scope ได้ก่อนผมมองว่าปืนนี้ค่อนข้างคล่องตัวสูงกว่า Chopper หรือ Hogger แบบจี๊ดๆแน่นอนนะครับ ถ้าอยากแบบเอ่อไม่ได้คิดอะไรมากนะครับปืนนี้แม่งเล่นบุกได้เว้ย ใช่ครับผมลองมาแล้วมันก็วิ่งไวในระดับหนึ่งอะนะแบบไม่ถือมีดวิ่งนะแบบไม่เอามีดไปด้วยวิ่งถือปืนอย่างเดียวแล้วก็สไลด์ยิงก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัว magazine เนี่ย มันค่อนข้างให้การลด delay ตัวปืนไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นอะไรที่โคตรเยอะนะครับทำให้แบบเวลาสไลด์ยิงเปิด scope แอนิเมชัน reload ต่างๆทำให้มันกระฉับกระเฉงขึ้นเวลาจะ cancel animation ทำให้มันแบบ รู้สึกว่ากับแบบมันกระฉับกระเฉงนะมันดูกระชับมันดูแบบ ไวเร็วไปหมดนะครับเนาะ ก็คือเป็น เอส เอ็ม จี เอ่อไม่ใช่ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี ในกระบอกนึงแหละที่ผมมองว่าคล่องตัวที่สุดแล้วนะครับผมมองว่าสำหรับผมผมมองว่า ในความคล่องตัวเนี่ยผมไม่มีอะไรตินะครับเพราะว่ามันทำได้ดีเกินแบบ แอล เอ็ม จี ไปแล้วเว้ยมันดีกว่า เอ อาร์ บางกระบอกอีกสำหรับการคล่องตัวเนาะ นะแล้วก็ damage เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับถ้า แต่งลำกล้องใหญ่บวกระยะ damage ให้ สี่สิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยิงไกล ห้านัดตายเออสี่นัดตายเหมือนกันนะครับ damage สามสิบ ทุกส่วนของร่างกายไม่มีแบบยิงนิ้วยิงตีนยิงขายิงไข่ไม่มี damage ลดนะครับผมไม่รอมาให้แล้วนะครับก็คือสามสิบนิ่งๆเลย clean clean เลขสวยๆเลยนะครับ เนาะ test ในระยะ ยี่สิบ เมตรบวกๆนะครับถ้าแต่งเพิ่มระยะ damage สี่สิบนะครับ ประมาณนี้เนาะก็วันนี้ก็มาแบบ ลองเปรียบเทียบกับเจ้าพวก chopper หรือ Hogger ดูนะครับว่าคุณผู้ชมจะแบบมีความลังเลไงว่าเออพี่เอามาเล่นดีไหมผมแบบมีบัตรอัพปืนน้อยผมควรอัพมาเล่นดีไหมสำหรับเจ้าปืนนี้ก็ ถ้าอยากลองดูได้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากเล่นอยากเล่น แอล เอ็ม จี ว่ะพี่ผมชอบ damage มันผมชอบกระสุนเยอะผมชอบด้วยที่ว่าปืนมันคุมง่ายผมชอบสไตล์การแคมป์ไม่ได้ชอบบุกเหมือนพวก เอ อาร์ หรือ เอส เอ็ม จี แต่ผมอยากได้ปืนที่มันไม่ได้อืดมากเกินไปก็แนะนำกระบอกนี้นะครับของแต่งตามนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับในอนาคตถ้ามี skin Legendary อย่างที่บอกครับเอา scope ออกใช่ไหมแล้วก็ไปใส่เป็นปากกระบอก mono นะครับแล้วก็ใช้เป็นลำกล้องเล็กนะครับ ข้อเสีย ในเป็นข้อเสียไอ้แถบแดงๆทางขวาเนี่ยมันจะน้อยกว่าแล้วก็พวกข้อดีอ่ะ พวกแรงดีดแนวนอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดหรอกแล้วก็เออแต่ผมก็ลืมบอกไปว่า ไอ้ลำกล้องเจ้าตัวลำกล้องอันนี้มันบวกความไวกระสุนด้วยเนาะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ควรใส่นะครับอันนี้ก็บวกเหมือนกันแต่คุณจะได้ความไวกระสุนน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า คุณก็จะได้ความคล่องตัวเพิ่มมานะครับก็แลกเอานะครับว่าชอบอันไหนนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ